สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างปากกานะคะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับปากกานะคะ ก็เป็นหนึ่งในของขวัญยอดนิยมนะคะ ที่จะมอบให้กันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ มอบให้กันในวันครบรอบนะคะ เป็นวันเกิดนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่มอบให้ลูกในวันรับปริญญานะคะ หรือแม้กระทั่งลูกนะคะ ซื้อให้พ่อนะคะ ซื้อให้คุณตานะคะ ในวัน เกิดอย่างนี้นะคะ หรือรวมแม้กระทั่งวันเกษียณอายุนะคะ ก็เป็นที่นิยมมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าปากกานะคะ ถ่ายทอดแทนความ รู้สึกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะหนึ่งคือให้สำหรับบุคคลที่ผู้รับเป็นคนสำคัญนะคะ รวมไปถึงการที่ทำให้ความรู้สึกถึงเป็นสิ่งของที่แสดงถึงความรู้ความสามารถนะคะ เพราะว่าเป็นของขวัญที่แทนตัวบุคคลในการที่เราสลักชื่อและที่สำคัญนะคะ ปากกานะคะ สามารถช่วยให้เรา สามารถทำงานได้ คล่องแคล่วขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเหมาะสำหรับการพกพา เพราะว่ามันจะเพิ่ม ความรู้สึกความภูมิใจต่างๆให้กับ ผู้รับด้วยนะคะ ว่าเอ้ยเราได้รับปากกาที่มีแบรนด์นะคะ ที่ค่อนข้างดีนะคะ และที่สำคัญเป็นชื่อของเรานะคะ ก็สำหรับอย่างรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะไปมอบให้กับอาจารย์นะคะ เป็นที่ระลึกในวันสำคัญนะคะ ก็จะเป็นปากกาทรง Cross นะคะ วันนี้มีตัวอย่างหลายด้ามเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Cross Conventine นะคะ รูปลักษณะดูหรูหรานะคะ โดยใช้เป็นแบรนด์ของ Cross นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ระดับท็อปๆของตัวปากกาแบรนด์นะคะอ่าตัวนี้ก็จะมีคำว่า Cross นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีโครมโกนะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีเงินเงานะคะ อะไหล่สีทองนะคะ เราสามารถที่จะเลือกทำชื่อแล้วก็ฟอนต์ต่างๆได้นะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็ไปเป็นของขวัญให้กับอาจารย์นะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกษียณอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เป็นข้าราชการอาจารย์ หรือว่าพวกตำรวจทหารนะคะ ต่างๆนะคะ อ่า ชื่อนะคะ เราสามารถที่จะทำได้แบบนี้นะคะ สำหรับกลไกของ Cross รุ่นนี้นะคะ เป็นทรงหมุนนะคะ อ่า ก็ใช้งานได้ สะดวกนะคะ เป็นตัวหมึกลูกลื่นนะคะ ก็ใช้งานทรงหมุนแบบนี้นะคะ สำหรับพวกปากกาแบรนด์นะคะ เวลาที่เราเลือกใช้นะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราส่งไปเป็นของขวัญให้กับ ผู้รับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นปากกาพวกแบรนด์ต่างๆนะคะ สามารถหาซื้อหมึกได้ทั่วไปเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็ในพวกศูนย์หนังสือหรือพวกตามช็อปนะคะ มีหมึกขายหรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ในร้านค้าออนไลน์นะคะ ก็มีหมึกจำหน่ายนะคะ เกือบทุกรุ่น อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Cross เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Cross ทรงคลิกนะคะ ก็คือ Cross ใช้งานกลไกแบบกดนะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะหมึกของเขาเนี่ย นอกจากใช้ที่เป็นหมึกลูกลื่นได้ ก็จะใช้หมึกที่เป็นเจลได้ ลักษณะที่เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ จะเป็นหมึกเจลนะคะ อ่า ก็เป็นตัวด้ามใหม่ มันก็จะมีจุกปิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าน้ำหมึกที่เป็นเจลเนี่ย มันจะเป็นส่วนผสมของน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เวลาที่เราเขียนเนี่ย มันอาจจะ เอ่อ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆนะคะ มันอาจจะแห้งได้เร็วกว่าหมึกที่เป็นลูกลื่น เพราะหมึกลูกลื่นมันจะเป็นหมึกแบบแห้งนะคะ ก็การใช้งานก็แตกต่างกันแล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบหมึกน้ำหรือว่าหมึกแห้งนะคะ สำหรับ Cross นะคะ อ่า มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถทำชื่อได้สวยงามนะคะ อันนี้ก็มอบให้กับคุณหมอนะคะ เห็นไหมคะว่าปากกาเนี่ยเป็นแทนความรู้สึกมอบให้กับคนหลากหลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์นะคะ รวมถึงทหารตำรวจนะคะ ทุกคนต้องใช้เซ็นเอกสาร ยิ่งในกลุ่มของพวกทนายความแล้วก็คุณหมอเนี่ยนะคะ ก็บางท่านนะคะ มีปากกาหลายๆด้ามเลยนะคะ ก็หลายท่านให้มาอย่างเงี้ย ท่านก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะสามารถทำชื่อได้นะคะ ทรงนี้จะเป็นตัว Cross นะคะ สำหรับตัวด้ามนี้เป็นตัว Parker นะคะ ยี่ห้อ Parker รุ่น ไอ เอ็ม Premium นะคะ สำหรับ คอลเลกชันตัวนี้จะเป็นทรงออกลายหนังนะคะ ทำออกมาด้วยกัน สาม สี มีสีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีชมพูนะคะ อ่า สำหรับตัวอย่างวันนี้จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ การใช้งานของแบบนี้จะเป็นทรงเปิดปอกนะคะ เวลาเปิดมาก็เราก็จะใช้เป็นหมึก Rollerball นะคะ อันนี้ก็ปากกาลักษณะแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการเซ็นเอกสารเซ็นชื่อนะคะ จริงนะคะ เพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยมีปากกาหลายด้ามมากเลยนะคะ บางท่านก็ชอบสะสม อ่า อันนี้ก็เป็น ของขวัญให้ตัวเองก็ทำได้เช่นกัน บางท่านก็ชอบการสะสมนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด Lac Black Slim จี ที นะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีดำเงาทรงแบบลูกลื่นนะคะ ด้ามสลิมนะคะ ใช้งานแบบหมุนแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวโมเดล เอ่อ Collection วี ไอ พี ของ Sonnet นะคะ ก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับถัดไปก็จะเป็นตัวรุ่น ไอ เอ็ม แบบรุ่นตัวนี้นะคะอ่าอันนี้ความแตกต่างกันคืออันนี้เป็นพวก ไอ เอ็ม Classic นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สี สำหรับตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม Premium ก็คือจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นมาสำหรับตระกูลที่มันเป็น Premium นะคะ ไอ เอ็ม Classic ตัวนี้ก็อ่าสองสีที่ให้ชมเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ อะไหล่เงิน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ Matte Black อะไหล่เงินนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะอ่าเป็นแบรนด์ Parker นะคะ ก็สามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างพวกนี้ค่ะ เวลาที่เราทำชื่อไปเป็นของขวัญนะคะ ผู้รับก็จะดีใจอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นของขวัญยูนิคที่เป็นชื่อเดียวสำหรับตัวบุคคลนั้นๆนะคะอ่าบางท่านถึงจะมีหลายด้ามก็เก็บสะสมไว้ เพราะว่าปากกาก็มีทรงออกมาหลากหลายนะคะ แล้วก็มีหลายยี่ห้ออ่าตัวนี้เป็น Collection ไอ เอ็ม นะคะ แต่เป็นแบบลูกลื่นนะคะ ลักษณะลูกลื่นก็คือจะไม่มีปลอก เป็นการใช้งานแบบกดนะคะ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ เป็นตัว Black Edition นะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีดำอะไหล่ดำนะคะ อ่า ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะดูสีออกทันสมัย อ่า วัยรุ่นนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับถัดไปนะคะ อ่า เราลองมาดูอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะ สำหรับแบรนด์ Artifact นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Matrica Brown Rose Gold นะคะ ก็ตัวด้ามจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ เพิ่มความระยิบระยับเป็นตัวมุกนะคะ เราก็ตัดด้วยอะไหล่ Rose Gold นะคะ คือมันดูหรูมากเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ มันจะดูระยิบระยิบ อ่า ก็เป็นสีอีกสีหนึ่งที่สวยแล้วก็นิยมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีทางเลือกนะคะ หลากหลายนะคะ ก็ปากกาก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของผู้มีปัญญา แล้วก็เป็นของขวัญที่ให้ความรู้สึกดีๆนะคะ สำหรับตัวนี้อ่า ตัวนี้ก็เป็น Artifact เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Brussels นะคะ ทรงออกมาจะคล้ายๆทรง Cross แต่ว่าเป็นตัวด้ามกดนะคะ ก็อันนี้จะแบรนด์นี้ก็จะราคาย่อมเยาวกว่า Cross นะคะ ก็เหมาะสำหรับที่คนที่มองหาของขวัญราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็ตัวนี้ชื่อ Brussels Chrome Gold นะคะ เป็นแบรนด์ Artifact เช่นเดียวกันมาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นสีเงินแหนบทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะปากกาอีกแบบหนึ่งที่มีกลุ่มคนที่ชอบนิยมใช้นะคะ แบบนี้คือยังไง ทรงด้ามไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มัลติฟังก์ชันก็คือมีทั้งดินสอ อ่า ปากกาน้ำเงิน แล้วก็ปากกาแดงนะคะ ใช้ได้สามอย่างเลยนะคะ แล้วก็ด้ามพกพาขนาดเล็กนะคะ ก็ อ่าพวกลักษณะ คนที่ไม่อยากพกปากกาหลายๆด้าม ก็ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งมาจากลาวนะคะ เวียงจันทน์นะคะ ก็มีลูกค้านะคะที่อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ สั่งออเดอร์มาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ทั้งไปสั่งแจกนะคะ ไปจำหน่ายต่อนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็มีพันธมิตรในการที่จะจัดส่งไปถึงเวียงจันทน์นะคะ ก็สอบถามได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอ่าก็จะมียางลบให้ด้วยนะคะ โอเค ก็เรามีส่งไปที่ทางฝั่งนู้นเกือบทุกรอบนะคะ ก็ อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Artifact อีกรุ่นหนึ่งชื่อรุ่นเป็นรุ่น Iris นะคะ ทรงแบบกดอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นราคาเริ่มต้นที่ถูกสุดของตัวแบรนด์ Artifact เลยนะคะ มีอยู่หลายสีประมาณ ห้าถึงหก สีนะคะ อันนี้สำหรับแบรนด์ถัดไปนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นปากกาแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของน้ำหมึกนะคะสำหรับหมึกเจลส่วนใหญ่ก็จะคิดถึง Pentel นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปากกาทรงสีดำนะคะ เป็นพรีเมียมโลหะนะคะลักษณะนะคะ ตัวนี้ก็คือจะ อ่าเป็นทรงโมเดลเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงไหนคะ แตกต่างกันทรงตัวนี้เป็นทรงเปิดปอก ตัวนี้เป็นการใช้งานแบบหมุนอ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหมึกลูกลื่นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้ามสีดำ rose gold นะคะอ่ามีคำว่า Pentel นะคะ ก็สามารถทำชื่อได้นะคะ อ่าสวยงามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะอะไหล่สีเงินเวลาทำชื่อออกมาได้สีเงินสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นการใช้งานเปิดปอกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหมึกเจลที่เป็นตัว body หมึกนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ่าตัวนี้นะคะเปิดมาด้านในเป็นอย่างนี้ลักษณะหมึกที่มีจุกอย่างที่เมื่อกี้แจ้งเหมือนตัว Cross เลยนะคะก็จะเป็นตัว น้ำหมึก refill แบบเจลนะคะ คราวนี้หมึกด้านในนะคะจะเป็นแบบไหน จริงๆมีอะไรเปลี่ยน เดี๋ยวลองหมุนให้ชมก่อนนะคะ โอเค อ่า คือ body ของหมึกรุ่นพวกนี้นะคะจะเป็นตัวพลาสติกนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้ Pentel เขามีน้ำหมึกหลายสีมากนะคะแล้วก็มีหลายขนาดหัวปากกาหัวดินสอเอ้ยหัวหมึกด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดแถมมาไม่แน่ใจน่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับตัวลูกลื่นเมื่อกี้นะคะตัว body ของโรเอ่อของหมึกของเขาจะเป็นแบบตัว Parker หมึกลูกลื่นตัวรุ่นนี้นะคะ นะคะจะเป็นตัวหมึกแบบเหล็กแบบนี้อ่า ใช้กับ Parker ได้นะคะสำหรับหมึกลูกลื่นรุ่นนี้นะคะ โอเค สำหรับแบรนด์ถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ M&G นะคะ สีนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่ยอดฮิตนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ มาพร้อมแพ็กเกจกล่องของเขานะคะ ก็กล่องของ M&G ก็จะมาสีคู่กันกับตัวปากกาด้ามนะคะ ก็ตัวสี Rose Gold ตัวนี้นะคะ เป็นปากกาเมทัลโลหะนะคะ ก็สามารถทำชื่อได้ ใช้หมึกเจลเหมือนกับ Pentel เมื่อกี้เลยนะคะ แต่อันนี้จะใช้เป็นหมึกของ M&G นะคะ แล้วก็ หมึกก็สามารถมีเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ ดำแดงน้ำเงินนะคะ มาในด้ามจะเป็นสีดำนะคะ รุ่นสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ดินสอค่ะ สำหรับดินสอถ้าเกิดเราพูดถึงดินสอที่ professional นะคะ ก็ต้องคิดถึง Rotring เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปของ Rotring นะคะ Rotring ตัวนี้คือ Rotring แปดร้อย plus ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ การใช้งานของเขาเห็นสังเกตนะคะ ตรงนี้จะมีสไตลัสนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้งานเราใช้หมุนแบบนี้นะคะ หัวดินสอเนี่ยสามารถหุบเก็บเข้าไปได้ นะคะ อ่า อ่า ลักษณะของด้ามเห็นไหมคะ มันค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะคะ วัสดุของเขานะคะ ทำออกมาเนื้อดูดีมากนะคะ เวลาจับเนี่ยจะมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงสัญลักษณ์ของ Rotring คือวงแหวนแดงๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะตัดด้วยอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ เพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีกนะคะ อ่า แล้วตรงตูดของเขาก็จะมีเป็นยางลบนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Rotring นะคะ ก็มีทั้ง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า นะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า สามารถทำชื่อเป็นของที่ระลึกให้กับตัวเองได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี้เวลาเราจะเก็บหัวเราก็หมุน อ่า มันก็จะสปริงเก็บเข้าไป สไตลัสตัวนี้เราก็ไว้ใช้กับ เอ่อ โทรศัพท์ iPad ได้นะคะ โอเค ค่ะ ก็ ในแต่ละคลิปนะคะ เราก็จะมีตัวอย่างนะคะ ของขวัญที่เป็นปากกานะคะ ที่เราส่งมอบให้กับผู้รับนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นของขวัญให้ตัวเอง ของขวัญให้กับญาตินะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าเกิดคิดถึงของขวัญที่อยากให้ผู้รับพอใจนะคะ ก็ปากกาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดคิดถึงปากกานะคะ ก็สามารถสอบถามเราได้นะคะ หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ต้องการนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ ยังไงธิดาจะมาตอบนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ